Prowork สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำการต่อสายไฟนะครับ เข้าตัวปลั๊ก ยี่ห้อ cava นะครับ ตัวนี้จะใช้ ร่วมกับหน้ากากของ cava นะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ตัวปลั๊กจะเป็นตัวแบบ ขันน็อตล็อกนะครับ ก็คือปอกสายไฟแล้วก็เอาสายไฟเข้านะครับ แล้วก็ขันน็อตล็อกนะครับ ตัวปลั๊ก จะไม่มีตัวสัญลักษณ์บอกนะครับ ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไฟว่าเส้นดิน เพราะฉะนั้น เข้าเส้นไหนก็ได้ครับ ที่ลูกค้า คิดว่า จะจำลายได้นะครับ แต่ทางที่ดีให้ไฟ อยู่บนนะครับ ดินอยู่ล่างดีกว่านะครับ ตัวปลั๊ก จะเป็น ทองแดงแท้นะครับข้างในนะครับ ตัวปลั๊กมีความทนทานในการใช้งานนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ครับ